ก็สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ยามบ่ายพี่น้อง ก็เจอกันอีกคลิปหนึ่งพี่น้องเอ้ย ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากมายพี่น้องมา มาบอกมาแนะนำ แนะนำเทคนิคดีๆพี่น้องเทคนิคดีๆ ในการขายข้าว ขายยังไงให้มันได้ราคาดีขายยังไง ให้เราเนี่ยขาดทุนน้อยที่สุดพี่น้อง ระหว่างขายสดกับขายแห้ง อืม ก็อันนี้ผมสมมุติเด้อพี่น้องเด้อผมสมมุติตัวอย่างให้พี่น้องฟัง ก็คือว่าสมมุติว่านะ สมมุติว่าราคาข้าวในตอนเนี้ย เออราคาข้าวสด สิบบาท เออ ราคาข้าวแห้ง สิบสี่บาท เออหรือไม่ก็ เอาสิบสามบาทไปเออต่างกันสามบาทว่าไงเออราคาข้าวสดสิบบาทราคาข้าวแห้งสิบสามบาท เออในช่วงนี้นะอันนี้สมมุติเนาะ สมมุติว่าราคามันต่างกันสามบาท เออ ผมแนะนำเลยพี่น้องถ้าใครจะขายข้าวในช่วงนี้ในช่วงเวลาที่ข้าวกำลังออกเยอะแบบเนี้ย เออคือผมแนะนำว่าถ้าจะขายจริงๆเนี่ย ให้ขายสดไปเลยพี่น้องขายสดไปเลยเออถ้าราคามันต่างกันแค่สองบาทสามบาทนะผมแนะนำให้ขายสดไปเลย เออเพราะว่าอะไรผมถึงแนะนำให้ขายสด เพราะว่าพี่น้อง การขายสดนี่ แถวบ้านผมนะแถวบ้านผมนี่คือ โรงสีเออหรือว่าคนที่รับซื้อข้าวน่ะ มันจะไม่หักอะไรเลยพี่น้องเออส่วนมากเออส่วนมากส่วนมากมันจะไม่หักอะไรเลยมันจะไม่หักค่าความชื้นเออมันจะเอิ้นว่าหยังมันจะไม่ดูข้าวปนมันมันสิบ่บ่อิหยังเลยน่ะเออมันเฮาบอกว่า เอาข้าวสดมาขายราคาเท่าไหร่มันก็เขียนราคาให้เลย เออ เพราะฉะนั้นนี่ ผมถึงแนะนำว่า ให้ขายเป็นข้าวสดเลยเออสมมุติว่ามันบอกว่าสิบบาทเนี่ยพอเราไปขายจริงๆเนี่ยก็ได้สิบบาทพี่น้องเออได้สิบบาท แต่พี่น้องแต่แต่ถ้า เราตากข้าวไปขายนี่ สมมุติว่ามันสิบสามบาทแม่นบ่ตากข้าวไปขายช่วงนี้สิบสามบาท พอเอาไปตรวจปุ๊บนี่พี่น้อง พอเราเอาไปขายปุ๊บนี่ข้าวแห้งในช่วงนี้นี่ หนึ่งมันสิตรวจหยังตรวจความชื้นพี่น้องตรวจความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เออ อันที่สองตรวจว่ามีข้าวปนไหมเออตรวจว่ามีข้าวหักไหม เออสุดท้ายแล้วเอาไปเอามาเนี่ย ที่บอกว่าข้าวแห้งได้สิบสามบาทมันบ่ฮอดเด้พี่น้องมันไม่ถึงสิบสามบาทเด้เออ อย่างน้อยมันก็ได้สิบสองบาทห้าสิบเออหรือไม่ก็สิบสองบาทเออเพราะฉะนั้นนี่ ความต่างมันต่างกันแค่สองบาทสามบาท ผมแนะนำให้ขายสดดีกว่าเออเพราะว่าขายสดเนี่ยมันไม่ได้ผ่านขั้นตอนอะไรเลยพี่น้อง เราก็ไม่เหนื่อยด้วยเอออย่างสมมุติว่าเนี่ย เราเกี่ยวเสร็จปุ๊บเนี่ย แล้วรถอุ้มเขาเอาไปเทใส่รถเออแล้วเขาก็เอาไปขายให้เราเออเขาคิดแถวบ้านผมเขาคิดแค่อุ้มละสามร้อยพี่น้อง อุ้มละสามร้อยเออค่าขนให้นะเออแล้วอย่างแถวบ้านผมนี่โรงสีนี่ มันไม่ไกลมากพี่น้อง มันห่างกันประมาณสิบกิโลเอออุ้มหนึ่งเขาคิดแค่สามร้อย เออแต่เราไม่ต้องเหนื่อยอะไรเลยพี่น้องเออไม่ต้องเหนื่อยตากแดด ไม่ต้องเหนื่อยพลิกข้าวเออไม่ต้องเหนื่อยยัดกระสอบ ไม่ต้องเหนื่อยกรอกข้าวใส่กระสอบ เออแล้วพอเอาไปขายปุ๊บนี่ มันไม่โดนหักค่าอะไรเลยพี่น้องเออเราเราเสียแค่ค่ารถสามร้อยแค่นั้นเองพี่น้องเออแต่แต่ถ้าเราเอามาตากนี่ หนึ่งเราเสียค่ารถแล้วสามร้อยแม่นบอสองนี่เราเสียค่าแรงแล้วสามวันเนี่ยเราต้องเที่ยวตากเที่ยวพลิกข้าวนี่สามวันเนี่ย และในสามวันเนี่ย เราต้องกินอะไร เราต้องกินข้าว กินน้ำโค้กกินน้ำปั่น กินน้ำแข็ง แม่นบอเพราะว่าอะไร เพราะว่าแดดมันร้อนแล้วอีกอย่างนี่ ถ้าสมมติว่าข้าวเราเยอะเนี่ย เราทำคนเดียวไม่ได้เนี่ยพี่น้อง เราทำคนเดียวไม่ได้ พอเราทำคนเดียวไม่ได้ เราก็ต้องได้ไปไหว้วานเออ ค่าแรงคนงานอ่ะเฮาก็ต้องจ่ายต้องเลี้ยงเขาเออต้องจ่ายค่าแรงอีก เออ แล้วก็ต้องเลี้ยงเขาอีก ไหนจะค่าน้ำแม่นบ่ค่าเหล้าค่าเบียร์เออถ้าไม่มีรถจ้างเขาอีก เราก็ต้องจ้างค่ารถเขาอีก เสียค่ารถอีกสองต่อ เออขนขึ้นอีกขั้นกับขั้นแดดกะฮ้อนกรอกสอบปุ๋ยอีกเออถ้าไม่มีกระสอบปุ๋ย ซื้อกระสอบปุ๋ยมากรอกอีก คือมาคิดคิดดูแล้วนี่ ถ้า ราคาข้าวสด ราคาข้าวแห้งต่างกันแค่สามบาทเนี่ย ขายข้าวสดไปเลยพี่น้อง ขายข้าวสดไปเลย มันจะได้ราคาดีกว่าเออเพราะว่าอะไร เพราะว่า มันไม่มีค่าใช้จ่ายแฝง และมันไม่ได้โดนหักอะไรพี่น้องเออพี่น้องลองไปคิดดูเลยนะเออถ้าข้าวสดกับข้าวแห้งต่างกันสองถึงสามบาทเนี่ย ผมแนะนำว่าให้เกี่ยวเสร็จเอาไปขายเลยเออแล้วอีกอย่างนี่น้ำหนักมันดีด้วยนะข้าวสดนี่น้ำหนักมันหนักนะพี่น้อง แต่ข้าวแห้งนี่ น้ำหนักมันลด เออน้ำหนักมันลดเด้ เออแถมยังไปโดนหักเปอร์เซ็นต์นู่นนี่นั่นอีก โดนคือมันหาแนวหักจนได้นะพี่น้องเออข้าวแห้งนี่มันหาทางหักจนได้นะเพราะอะไรเพราะว่ามันตรวจพี่น้องเออแต่ข้าวสดนี่ส่วนมากมันไม่ตรวจแถวบ้านผมเนี่ยบอกว่าสิบบาทก็สิบบาทเลย รับเต็มเออแต่ถ้าบอกว่าข้าวแห้งสิบสามบาทนี่ เดี๋ยวตรวจความชื้นเดี๋ยวตรวจข้าวหักเดี๋ยวตรวจข้าวปนหักสิ่งเจือปนหักนู่นหักนั่นหักนี่เอาไปเอามาไม่ถึงสิบสามบาทพี่น้องเออบางคนน่ะได้สิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์ก็มีพี่น้องหักไปตั้งบาทกว่านะเออเพราะว่าอะไรเพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยพี่น้อง ข้าวมันออกเยอะไงเออพอข้าวมันออกเยอะนี่ โรงสีมันก็มีตัวเลือก มันก็หาทางกดเราจนได้นะพี่น้อง เออ แต่ข้าวสดนี่ มันก็คือว่าล่ะ แล้ว แล้วแต่พื้นที่เนาะ เออ ส่วนพื้นที่บ้านผมนี่บอก สิบ บาทก็คือ สิบ บาท มันบ่ได้หักอิหยัง เออ บอก สิบ บาทก็เขียน สิบ บาทเลย เออ เพราะฉะนั้นนี่ พี่น้องลองไปพิจารณาเบิ่งพี่น้อง พิจารณาดู อันนี้ผมแนะนำเพื่อเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ แต่ถ้าเป็นไปได้ก็ เก็บไว้ขายช่วงไอ้ กันยา สิงหากันยาปีหน้า <laughs> แบบนั้นก็สิดี แต่ก็คือว่าเนาะ มัน มันเอิ้นว่าหยังล่ะ บางคนก็มีเงิน บางคนก็ไม่มีเงินเนาะ เพราะว่าไหนจะค่าไถ ค่าเกี่ยว ค่าปุ๋ย แม่นบ่ เขาก็มาเร่งเอาแม่นบ่ แล้วก็บ่มีเงินจ่ายก็ มันก็จำเป็นต้องได้ขายอะเนาะ เออ มัน มันก็พูดยากอะเนาะ แต่สำหรับไอ้ใครที่พอมีจะ พอจะมีทุน พอจะมีเงินเก่าบ้างก็ ผมก็แนะนำคือช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งไปขายพี่น้อง เออ ตากแห้งไว้รอช่วงไอ้นู่นแหละ สิงหากันยาปีหน้าจั่งขาย เออ แบบนั้นมันจะได้ราคาดีกว่า เออ แต่ถ้าใครจำเป็นก็ช่วงเนี้ย ถ้าใครจะขายผมแนะนำให้ขายข้าวสดเลยพี่น้อง เออ ขายข้าวสดเลย อย่าไปขายข้าวแห้งนะ อย่าไปตากข้าวแห้งขายในช่วงนี้นะ เออ เพราะว่าถ้าตากข้าวแห้งขายในช่วงนี้เนี่ยเสียเปรียบมากๆเลยพี่น้อง เสียเปรียบที่สุดเลย อืม โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ประมาณนี้เล่าสู่กันฟัง เออ เทคนิคดีๆพี่น้อง เออ ลองไปพิจารณาดู เออ สำหรับใครที่หาค่าไถค่าปุ๋ยค่าเกี่ยว <laughs> ก็ลองไปพิจารณาเบิ่งพี่น้อง โอเคครับผม เจอกันคลิปหน้า ส่ำนี่ละ